สวัสดีค่ะ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราที่ช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะนี่
แหม
ตอนนี้กำลังกินกล้วยนะคะ กินกล้วย โอ้เลิศเอ้ย
แหม
ไม่ยอมให้พอ
มือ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 
เดี๋ยวพ่อเฉาะให้ก่อนลูก โอ้แย่งกันกินเหยียบมุนหมดละค่ะนี่
ขยะขยะ กินหมดนะมึง กินหมดไม่ต้องไป
ไปใส่
แหม
สิพาลูกชายไปทางไหนกับลูกสาว
ไม่ช่วยเรียนนี่แหละ
โอ้กินกล้วยเล่น
กินอยู่แล้วก็นอน นอนกลางวัน
ปันลูกชายเพิ่นหูนอนเว้น หูนอนกลางวัน
นั่นแหละก็ได้
เอามาสองเครือแต่แม่เอาไป กุกไว้คนเดียวหมด
กินไม่หมด
เพื่ออะไรเหยียบไว้นั่น ไปละแปดนี่นั่น ใช่เลิศบ่ บ่ต้องไปซ่าน้ำปากแม่ อ่ะ คอยว่ามันใหญ่ขึ้นชั่วโมง เอ้า ตอนยางมากับพ่อคือบ่ได้ทานนี่ ฮะลูก ตอนยางมากับพ่อคือบ่ได้ทานนี่ ผัดพ่อแม่มาหาแล้วก็เดินทานนี่ โอ้ข้างหน้าเต็มอยู่ไปแย่งกันอยู่เฮ็ดหยังประเดี๋ยวเหยียบย่ำมุนหมดเด้อบัดนี้ บ่ต้องไปแย่งออกจากปากแม่ กินไผกินมันเออเอาแย่งกันลงไป เริ่มจะมุดใต้คางแม่แล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วนี่
ตอนนี้ถอย อันนี้มา
สวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับ
กินกาแฟ
กาแฟ
กินนมกินนมครับก่อน
พ่อกระเป๋ามั่วหนูกินกาแฟบ่เป็นดอกบ่แม่นพอเติง
นมตาเต้าเล็กตาซอยเล็กตาซอยครับก่อน
เอาไปเอาไปลามปลาบ่มื้อนี้
ครับ ครับคนสวย ครับ ครับ
โอ้ยน้ำกองเดี๋ยวจะแม่ในข่อยห้องดู
ครับก่อนบอก เอาครับเสียงแต่ไปไหน
เขาหูเตะของเขาอยู่ได้ล่ะ พ่อก็ฟังบ่รู้เรื่อง สั่งหลาไปทั่วทิศทั่วแดนหลาก็เลยห้องบ่ถือ
เรื่องแบบนี้นั่งใส่เต้น
<laughs>
หามรีบนะน้ำเศร้าจะค่อยจำดี
ตอนนี้ดื่มนมกับกินกล้วยก่อนนะคะ แล้วจะพาเดินออกกำลังกาย ตอนเช้าอู้แสบแห้ง เออรับตามุยมุยเลยเพิ่นอร่อยมาก
ลุง ลุง ลุงเออลุง
บ้านเหมือดดูดบ้านเหมือด
หมดแล้ว
<laughs> อาหยดหนึ่งก็ยังดี เออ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 กินขวด ตอนเล็กๆเอาออกจากปากร้องโอกเลยนะ ร้อง อุ้ยแม่เพิ่นเจ็บกินหมดบ่ล่ะนี่ อย่าแย่งกันพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นแม่ พุ่นเครือนึงแม่หอยไว้อีกอยู่พุ่น ไปไป อ่ะพาแม่ไปทางไหน ไปเล่นแข่งกันอยู่น้ำปลาพุ่นเด้ เน่าแล้วเน่าแล้วไม่ต้องกินลูก พาเดินออกกำลังกายบริหาร ขาก่อนนะคะนี่ บริหารขาทั้งแม่ทั้งลูก ถ้าปล่อยอยู่กับแม่ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ไปไหน
ถอยเลยถอยเลย
ลักกี้ว่าได้ลงรถบ่
ไป นี่เป็นอะไรกัน
ลากแม่มาแล้ว
ไป
เราจะพาเดินเอง จะส่ง <laughs> จะส่งแม่ไปไหน <laughs> จะจะส่งแม่ไปไหนลูก จะส่งแม่ไปไหน
นี่นี่ที่ไปตัด
ไปไป
เอาอยู่นะ เอาอยู่นะ
เลยไปเลยไปเลย นั่นต่อมาก็พอคือบ่ได้หลักจังสิ ฮะ
ปกติแล้ว
ปกติหาอย่างมึงจะเบิ่งปกติ <laughs> เน็ตใส่เจ้า
ไปเถิด ไอ้บอกย่างสั่น ออกกำลังกายทั้งคนทั้งสร้างเลย สร้างแบบวิ่งไม่ได้ คนเสียคนเสียมือ เดี๋ยว
ย่างเอาโลด
เดี๋ยวให้ลูกไป
มึงลูกเจ้าปีไปแต่ทิพย์เสด็จละพุ่น
เอ๊ะ
<laughs>
อ่ะ เอาขึ้นเอามือ
มาแล้วออกกำลังกาย
เออ
<laughs>
นี่แค่นี้เขาเอิ้นว่าหุ่น สมองยังวะ
ได้ยิน ได้ยินคนปีดเอิ้นบ่ขวสีถนนชัย
อันนี้มามา มาเบียร์
จะน้อยกับย่างดีจะน้อยกับเป๋ เดี๋ยวตาล่มข่อยครับ
เทลงไป
<laughs>
เห็นได้กินระบบเป๋ได้บาทนะ ไป
นะคะเดินออกกำลังกายตอนเช้ากินกล้วยเสร็จนะคะ
มาจุกมาเลย โอ้
มาลูกมาบ่ต้องแวะ
เลิศเตะไปเลยเข้าเข้าเข้าอยู่หรอกนะต้องบอกเข้า
คุณเศร้าปีแล้วนะพ่อคุณเศร้าแล้ว
ต้องบอกเข้า บอก
<laughs> เศร้าแล้วเศร้าแล้วสมอง สีถนนชัย คุณเศร้าแล้ว
ไป
ไปจะน้อยหอดดินทรายเพิ่นก็สิเป๋ไปอีกแล้วบัดนี้
เตะกินเล็บตัวที่
อืม แวะข้างทางนะคะถ้าไม่ผูกไม่ได้เพราะว่าคนคนเดียว
เออไปได้
เลิศ เลิศต้องแวะข้างทางตลอด
ต้องรอบคอบ ไปไหนจะไปได้ มานี่มาอย่าดึงอย่ายัน บอกว่ายังไง
ได้แล้วลูกชายสิมาสีต้นใหม่เด้
นี่มา ต้องมานี่ มาเลยมาเออ ดึงมาพี่
ดึงมาเลยดึงดึงเลิศลักมาเลย
เราเนี่ยปวดหัว
เอาเลยเร็ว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 เอาเร็ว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  ดูนะคะ วิธีการเดิน
ไป ไป
ดูไปเรื่อยๆ
ปกติเลย ไปถนนชัย
<laughs> เส้นล็อกเส้นล็อกพ่อหมอบอกว่าให้เดินออกกำลังกายเช้าเย็นทุกวัน พาแม่กับน้องเดินด้วยจะได้ออกลูกง่ายๆ
มามา
เดินไกลๆเลย
ยาน้ำคนแล้วใส่
อืม บ่ซักดอก เอามาหอดนี่คือยืนสลือสลีบัดนี้
ตาตะทีแรกตัว
เออ
อ่าออกมาแล้ว
เดิน เดินเดินเร็วตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ต่อมาก็ เดินช้า
ไปแล้วไป ไป
เดินไปเรื่อยๆ มาลูกมา
เนาะ
บ่เนาะแล้วทางทางข่อยก็แวะตลอดแหล้วเนาะ
อ่าใส่เลย นั่นไม่ไม่เลย
อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งแม่
มานี่ไปกินอ้อยเพิ่น เฮิร์ด
<laughs> ก็แม่กินอ้อย เดี๋ยวพี่บนข้อง้นค้อนใส่ได้ เจ้าสิมาลากข้อแม่ไปลักอ้อยเขาเพิ่นจะได้ เพิ่นปลูกไปข้างทางสิว่าอ้อยข้างทางสันบ่ มันไม่ใช่นะลูกมันไม่ใช่นะไม่ใช่ของข้างทางเขามีเจ้าของ
มีเจ้าของ
อืม
มานี่มา
ไม่ต้องไปกินของเขา แม่ <laughs> แม่แม่ดึงแป๊บเดียวกระตุกกลับมาคืนเลยบัดนี้
เดี๋ยวไปนอนกินไส้เลยวะ โล่งเลย โอ้เดี๋ยวไปกินไส้มันต้ม
ไปแล้วนะคะแวะข้างทางตลอดเลย เห็นบ้านไหนก็แวะบ้านนั้น เหมือนกับลักกี้เลยแต่วันนี้ลักกี้ไม่ได้มานะคะลักกี้อยู่บนรถไม่ยอมลงรถ
สูงอ่ะสูง ฮะ ครับอีกแล้วบ่ครับจะโดนแล้วล่ะ บ่ แล้วจะเห็นหรือเปล่า
<laughs> เอาเลย
ท่านมั่นใจปานใด
แม่จะแวะลูกจะแวะ ถ้าแม่แวะตลอดเลยค่ะนี่ แวะตลอดทางครับถ้าอยู่กับพ่อ ผมจะทำยังไงก็ได้ หางเริ่มยาวแล้วหางเริ่มยาวแล้ว ดูหางน้องนะคะ หางตรงเหมือนกันเป๊ะ แม่กับลูก สำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
บน บน แม่บน
ให้แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะเงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านนะคะ
ครับ มานี่ บน จ้า
เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
จ้าเร็ว ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ จ้าเร็วจ้า จ้า
โอ้
มานี่มา
อย่างเสาติเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ